ขนม
คอน
นี่
จบ
ก็คนอะไรอะไรเนี่ย
น้ำดื่ม
ต่อไป
มอ
ละ
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
อะไรอ่ะ
อะไร
มออะไร
มรกตมอไซค์ใครคิดได้อะ
ตี
มอเตอร์ไซค์
ยา
มา
ได้หนึ่งแต้มแล้วได้หนึ่งแต้ม
ตัวการ์ตูน
โน
บิ
เฮ้ วันพีซ
โซ
นี่
ขี้
โอ
ตัวเกือบถูก
้ โอ้
อะไรอ่ะไม่รู้จักไม่เคยดูอะ
โซเงคิงโอ้โห
โอ้โหแล้วทำไมไม่เอาตัวง่ายๆหน่อย
มันมีไหมสามพยางค์
มี
คือ
อาคาอินุไม่ใช่นะ
โอ้
อาคาอิว
มันสี่คำดราก้อนบอล
เบ
จิ
ตา
เอ้ย
เครื่องดื่ม
โอ
โอลี
โอ้
ใช่ไหมโอลี
เอ้ยโอริโอมันก็ดื่มเหรอ
เครื่องดื่ม
ก็โอริโอน้ำโอริโอ
ไม่แกมาลี
โอ
โอริโอ
โอริโอปั่น
โอวันติน
เออโอวันติน
เออ คนมันไม่เคยกินเลย
ปกติกินไมโลเหรอ
โอเลี้ยง
เออเอ้ยใช่เหรอเอ้ยใช่เหรอ
น้ำอัดลม
ชา
กู
ซ่า
เออ
คืออะไรกัน
เอา เอามันผิดตรงไหน
คนมันไม่เคยกิน
ถูกก็ยังตี
อ๋อ บะหมี่สำเร็จรูป
ควิก